ได้ครับปกติแล้วเขาก็จะจอดข้างหน้าแล้วก็ลงระวังรถระวังรถหลัง
เพราะว่ามันหัวมันเข้าตรงนั้นมันลำบากรถมันจอด
แต่ว่าถ้าจริงๆแล้วถ้าเราตรงนี้มันได้ไหมฮะโดยประมาณโดยสายตา
ไม่ได้ได้พี่
ใช่ไหม
ครับ เดี๋ยวลงตรงนี้ก็ได้แป๊บเดียว
ครับได้เอาลงกี่คันครับ
ทั้งหมดเลยครับห้าคัน
ก็ห้าคันก็จะมีวันนี้ที่จะมาลงห้าคันนะครับก็จะมีเจ้าตัว เอ่อ แอล ดี เอ สี่ประตูสีเทาราคา แปดแสนสองหมื่นห้าพัน บาทอันนี้ยังไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับแล้วก็เจ้าตัว X Series ถ้าเป็นเจ้าตัวเกียร์ธรรมดาราคา เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน แต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ออโต้ เก้าแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ด้านบนนะครับก็จะเป็นถ้าจำไม่ผิดเป็นของลูกค้าพี่ต่ายเองก็จะเป็นเจ้าตัว Z นะครับตัว Z คันนี้ราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ถูกต้องครับเป็นของ Fc ที่อยู่อำเภอกระสังนั่นเองแล้วก็เจ้าตัว โอ้โหมาคือคันนี้ก็จะเป็นตัว M นะ เป็นของลูกค้าพี่ต่ายเองเป็นของลูกค้าที่อยู่อำเภอห้วยราช อันนี้เดี๋ยวพี่เปิ้ลรอถ่ายพี่เปิ้ลรอถ่ายรอถ่ายคลิป อ๋อไปปกติเขาจะเข้าข้างหลังได้แต่อันนี้เหมือน เมื่อกี้พี่ต่ายเจอคันหนึ่งไปนะครับคันหนึ่งไปนี่เขาเรียกว่ายังไงอะ น่าจะไปสุรินทร์ ก็เห็นเจ้าตัว V-Cross สีดำด้วยนะแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นตัว M หรือ แซด พี นะครับก็ Fc ที่อยู่สุรินทร์ก็ไปดูเอาว่าเป็นรถใคร อันนี้เป็นของพี่ต่ายนั่นเอง อ่าเจ้าตัว M สีบอลเงินคันนี้หนึ่งล้านห้าหมื่นสี่พันบาทนะ สีบอลเงินพี่ต่ายไม่แน่ใจว่าเป็นของใคร แต่ก่อนสายไฟสูงๆตรงนี้ครับเนี่ยแต่ก่อนนี่ขึ้นได้นะพอเข้ามาเดินสายไฟมาเรียงสายไฟใหม่เออขึ้นไม่ได้เฉยเลย อืม <laughs> เอ๊ะฮีโน่ <laughs> คนนี้สูใช้ฮีโน่คนเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราต้องแบ่งงานกันทำ <laughs> อยู่ติดกันไงอยู่ติดกันก็เวลาอีซูขนไม่ทันก็ฮีโน่ก็ช่วยขน อันนี้เราเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันสำหรับ FC ที่ขอนะครับพี่ต่ายช่วยถ่ายรีวิวเจ้า Mazda ที่เป็นพันธมิตรของเราได้ไม่ได้ครับถ้ามีเวลาว่างนะเออ ก็เดี๋ยวไปหารถก่อนหารถมาถ่ายก่อน แต่จริงๆก็ทางตรีเพชรไม่น่าให้ทำนะ เพราะว่าช่องของเราไม่มีความเป็นกลางอยู่แล้ว <laughs> เป็น FC อีซูซุ อยู่แล้ว แต่คันนี้เขาบอกว่ายาวแต่พี่ต่ายก็ว่ามันยาวกว่าปกติ อันนี้ถ้ามันเต็มๆมันได้กี่คันครับแปดคันหรือว่าเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นใบใบที่พี่ต่ายเคยเซ็นรับ ก็จะมีว่ารถคันไหนมาลงบ้างอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เขาไม่เอากลวยตั้งเหมือนคันเร็วๆเหรอ โอ้โห อืม เนาะแกเนาะเออเอาไปคืน อืมนะเอาไปคืน <laughs> โอ้ยเนาะจะต้องไปล้างใหม่อีก อันนี้พี่ต่ายพาดูช่วงล่างนะ น้อย น้อยคนที่จะเห็นอย่างนี้ถ้าไม่ใช่ช่าง
ร่วมพิธีเปิดงานทำบุญประจำปีทำบุญอายุวัฒนมงคลทำบุญปางเทศมหาชาติพระเวสสันดรชาดกทำนองแหล่เสียงอีสานโดยพระนักเทศน์ชื่อดัง
อันนี้ก็จะเป็นสิบแปดล้อกระทะ เดี๋ยวมันจะเปื้อน
วันเสาร์ที่หกกุมภาพันธ์ร่วมพิธี
เดี๋ยวค่อยไปล้างเอา อืมลงละ คันแรกก็จะเป็นเจ้าตัว M หนึ่งล้านห้าหมื่นสี่พันบาทนะครับ สีบรอนเงินคนที่ชอบสีบรอนเงินก็จะเป็นคนที่เรียกว่าหนักเอาเบาสู้เออ แล้วก็สีนี้เข้าได้กับทุกโฉลกด้วย เป็นอะไรกัน แต่พี่ต่ายจะเดินตามถ่ายคันนี้แล้วก็ เอาไอ้ตัวตัวนี้ไปให้ อ่าลุงรปภแล้วก็จะไปถ่ายกับพี่เปิ้ลต่อ เวลาเขาถอยหลังนะครับเขาก็จะมีเจ้ากล้องมองหลังให้อันนี้เห็นไหมครับไฟเบรกไฟอะไรเห็นได้ชัดเจนมากด้านบนจะเป็นไฟเบรกนะ โอ้โห ต้องดูดีๆนะว่ามันเฉียดเฉียดมากเลยเฉียดเฉียดมากเลยนะ อันนี้ก็บีบแต่เตือนรถข้างหลังไงไม่ได้บีบแต่ขยับเอาเลย อ่ะสำหรับคนที่อยากเห็นตอนที่รถวิ่งนะครับพี่ต่ายก็ถ่ายให้ดูแล้ว <laughs> อันนี้วิ่งถอยหลังนะครับอันนี้เดี๋ยวรอดูเขาเดินหน้านะเดินหน้า อ่าเออนี่พอใจยังรถวิ่ง <laughs> เดี๋ยวอันนี้ไปให้รปภกันนะ ลุงยาม นี่ครับผม พี่เปิ้ลติดลูกค้าเนี่ย คันที่จะลงอีกหนึ่งคันนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Z นั่นเอง เดี๋ยวพี่ต่ายต้องโทรเรียบเรียบรีบแจ้งโทรโทร <laughs> รีบโทรแจ้ง Fc นะครับที่อยู่กระสังว่ารถมาแล้วเจ้าตัว Z เดี๋ยวถ่ายคันนี้เสร็จพี่ต่ายก็ต้องไปถ่ายพี่เปิ้ลนะเดี๋ยวพี่เปิ้ลรอ จะแคบเข้ายากนะ ที่พี่ต่ายถ่ายให้ดูนะครับน้องบางท่านก็ยังบอกว่าเอ้ยยังไม่เคยเห็นรถลงเทรลเลอร์สักทีก็แบบนี้แหละครับ ก็พี่ต่ายอยู่พี่ต่ายก็มีโอกาสได้เห็นแต่สำหรับใครที่ไม่ได้ทำงานด้านนี้ก็น้อยคนที่จะเห็น ไฟ daylight นะครับตอนที่เขาขยับเกียร์ปุ๊บแล้วก็เตรียมเดินหน้าเนี่ยขยับเกียร์แล้วต้องเดินหน้าด้วยนะไฟติด เนี่ย อืม นี่ไฟเบรก อ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ต่ายไปถ่ายเจ้าตัว เอฟ อาร์ อาร์ ให้พี่เปิ้ลก่อนนะครับวันนี้ถ่ายให้ดูแค่นี้แล้วกัน